วันนี้มาแนะนำร้านอาหารกาแฟ ชื่อร้านกาแฟเล็กๆมีทั้งติ่มซำ แล้วก็มีหมู เป็นหมูย่างครับผมเป็นหมูย่าง อาหารยอดฮิตของ บุคคลทั่วๆไปแล้วก็มี ร้านข้าวแกงโกยี บริการตั้งแต่ 6:30 น.จนถึงเที่ยงนะครับ อร่อยมาก ต้องมาลิ้มลองเอาเองถ้าเกิด ครับผม ครับตรงนี้ ครับ YouTube ตอนนี้ 6:15 น.หมูก็ยังไม่สุกที <laughs> จะจัดหมูให้สักชุดก็ไม่ได้ตอนนี้ก็เป็นสภาพร้านนะฮะ ร้าน เป็นร้านกาแฟที่ผมทานกันทุกวันทานกันบ่อยๆ เป็นลูกค้าครับก็มีติ่มซำ แล้วก็มีลองดูนะฮะเป็นติ่มซำเล็กๆไม่ใหญ่มากมีก็ เป็นติ่มซำนะครับ แล้วทางหน้าร้าน แล้วก็อยู่ห่างจากปั๊มน้ำมันซัสโก้ติดกับปั๊มน้ำมันซัสโก้ครับ มาทางสายยวนก่อน ผ่านจะไปทางในหารเป็นข้าวหมูปิ้งของโกสัก รสชาติอร่อยมากน่าลิ้มลองนะครับผม ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ช่วงนี้มีลูกค้าเยอะไหมครับ
เงียบมากค่ะ
เงียบมากครับตั้งแต่โควิดขึ้นมา
ดู
เงียบมาก
จากตอนนี้ได้เลยค่ะ
ครับผม ของแกใช้เงินสดก็ได้จะโอนผ่านเงิน จะโอนผ่านธนาคารก็ได้คนละครึ่งก็ได้ได้ทุกอย่างฮะที่นี่รับทุกอย่าง ครับนี่ดูสภาพโต๊ะนั่ง เป็นอาหารเป็นร้านแบบบ้านๆนะครับไม่มีอะไรมาก ครับผมแล้วก็เนี่ยครับผมเรื่อยๆครับเปิด 6 โมงเช้าจนถึงกี่โมงนะเจ๊
ถึงเที่ยงค่ะ
จนถึงเที่ยงนะครับ
เอาน้ำถึงบ่ายสองค่ะ
ถ้าเป็นอาหารประเภทหมูปิ้งถ้าเกิดหมดแกก็หยุดขายเมื่อนั้นถ้าไม่หมดแกก็ขายทั้งวันจนถึงเที่ยงเหมือนกันและร้านโกยีก็เปิดตั้งแต่ กี่โมงนะครับ
เที่ยงเหมือนกันปิดเที่ยง
ปิดเที่ยงหมดเลยครับช่วงนี้
เที่ยง
อาหารเช้า ปิดเที่ยงลองดูอาหารนะครับ ดูอาหาร
อันนี้มีแกงปลาดุกใบชะพ
คูรับอ๋อครับ
นะ อันนี้แกงส้ม
แกงส้ม
ปลากับโชน
ครับ เป็นอาหารยอดฮิต
<laughs> มีขนมจีนด้วยขนมจีน
มีขนมจีนด้วยนะฮะมีน้ำยาพร้อม แล้วก็ผักไม่อั้น ผักนี่หยิบเอาเองไม่อั้นบ้านๆนะครับ แล้วก็เนี่ยสภาพร้านก็น่านั่งอะครับผม มีโต๊ะเรียบร้อยมันทานนั่งได้หรือว่าจะห่อกลับบ้านก็ดี ครับผม โอเค เดี๋ยวผมถ่ายหน้าร้านนิดนึงครับผม เส้นทาง สู่เส้นนี้ฮะเป็นขนมจีบ ราคาแก้วเริ่มต้นที่ราคา20 บาทครับผมถ้าเปิด ใส่ ท็อปปิ้งที่เป็น ที่บ้านเราเรียกว่า ไอ้ไข่มุกนะฮะไข่มุกดำ เพิ่มอีกเงินอีก5 บาท ครับผมตอนนี้ผมก็กำลังจะสั่ง เอา ตอนนี้สั่งได้ก็มีผมชาเขียวมะนาวนะครับ มีซาลาเปาด้วยเห็นนะ ครับผมเป็นร้านเล็กๆหน้าครับผม มันก็ห่างจากค่ายมวยก็ประมาณสัก 5-6 กิโลเมตรนะครับผมเพราะว่าเส้นนี้ เราก็สามารถ ขับรถกลับไป ค่ายมวยได้แล้วก็มีร้านอาหารแล้วก็ดูสภาพรถเดี๋ยวนี้ ครับผม ก็โอเคอยู่ครับ นะฮะแกโชว์อาหารก่อน น่ารับประทานทั้งนั้นครับผมจานเท่าไหร่นะเจ๊
20ค่ะ
จานละ 20 บาทครับผมราคามาตรฐานคนไทยฝรั่งก็ขาย20 บาทคนไทยก็ขาย20 บาท ส่วนนี้เราก็ไม่แบ่งว่าเป็นคนต่างชาติหรือว่าคนนอกหมูไม้ละ10 บาท ข้าวเหนียวห่อละ5 บาทครับผม ช่วงนี้ ครับผม ครับผม โอเค ครับผมเดี๋ยวผมนั่งทานกาแฟก่อนร้านนี้แล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากันทีนึงเดี๋ยวช่วงประมาณ 10 โมงนะฮะผมจะไลฟ์ขึ้นสดในการ เทคนิคในการ training มวยเบื้องต้น ว่าต้องออกกำลังกายยังไงเป็นยังไงโปรดติดตามนะครับผม ช่อง YouTube ก็เป็น chaiwatwandee แล้วก็เป็น Channel ครับโปรดติดตามด้วยนะครับผม